Vlog วันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปรับโน้ตบุ๊ก Core Ultra กัน ผมสั่งซื้อไว้ที่ร้านในเซ็นทรัลเวสเกตเดี๋ยวตามไปดูว่าเป็นยังไง ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Speed Gaming แล้ว เรานัดเขาไว้เรียบร้อยกับพี่ในร้าน เดี๋ยวจะไปเอาเครื่อง Core Ultra กัน มา เดี๋ยวเราพามาดูกันว่า ไอ้เจ้า Core Ultra ที่เพิ่งมาเนี่ย landing มาจากต่างประเทศสดๆ เพิ่งเปิดตัวเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเป็นอย่างไร สาขาที่เรามาก็จะเป็นสาขาเวสเกตนะครับ เฮ้ย ของเยอะเหมือนกันเว้ย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้านในกันก่อน นี่ก็จะเป็นพวก gaming โน้ตบุ๊กนะฮะ โหหลายตัวเลย เฮ้ย ราคาดีไว้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันถูกยังอะเฮ้ย นี่ ไอ เก้า ตัวนี้มันเป็นรหัส เอช เอ็กซ์ นี่หว่าวันนี้ป้ายน่าจะผิดนิดนึง ตรงนี้เป็น เอช เอ็กซ์ โห core เยอะนะ ยี่สิบ กว่า core เนี่ย แล้วก็การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ราคา สี่ห้าเก้าร้อย จาก หกหมื่น เฮ้ย เปลี่ยนไม่เอา Core Ultra ได้ไหม เอาตัวนี้แทนได้ไหม <laughs> สเปคอย่างดี นี่ แวบมาเห็นตัวนี้โคตรเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็พวก gaming โน้ตบุ๊กลดหลายตัวเลย นี่มีผ่อนได้ด้วย เมื่อกี้ผมแอบเห็นป้ายแวบๆ นี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มารับเครื่องครับพี่
ครับผม
นี่โอ้นี่ใช่ไหมโอ้นี่ผมโทรติดต่อไปแล้ว
ใช่ครับ
ตัวนี้คือต้องบอกว่าเพิ่งมาสดๆโอ้นี่อันนี้ให้ดูกันนิดนึง
ใช่ครับ
นี่ครับ Prestige สิบหก เอ ไอ Evo เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีคำว่า เอ ไอ มาแล้วนะครับ ซึ่งจะใช้ Core Ultra แจ๋วมาก เดี๋ยวสเปคเรามาไล่ว่ากันอีกทีนึง แรมมา สามสิบสอง เลยตัวนี้ แล้วก็การ์ดจอข้างในเขาแรงมาก อยากเห็นของจริงแล้ว แต่เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องกันที่บ้านกันอีกที นี่โฉมหน้าตัวกล่องโอ้ยตื่นเต้นว่ะ นี่คือนวัตกรรมจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดตัวกันมกรานะ แต่ เอ็ม เอส ไอ กับ Speed ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน เอาเข้ามาขายได้ในช่วงนี้ ต้องบอกว่าตัวนี้ถ้าอยากอยากจะซื้อมีขายแล้วใช่ไหมพี่
อ่าออเดอร์ได้ครับ
by order ได้เนาะนี่ฮะราคาก็ประมาณ ห้าหมื่น กลางๆ เขาจะมี สอง รุ่นก็คือรุ่นจอเล็กกว่านี้นะครับ จอ สิบสี่ แล้วก็จอ สิบหก นั่นเองอ่ะเดี๋ยวตัวนี้เรากลับไปแกะกันที่บ้าน แต่ก่อนอื่นผมถามโปรโมชั่นนิดนึงพี่ ตอนนี้มันมีพวกโปรผ่อนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน อ๋อ เมื่อกี้เห็นบัตรอยู่ใช่ไหมนี่ตัวนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนมี เอส ซี บี กรุงศรี K-Bank ยู โอ บี เค ที ซี First Choice Citibank หรือบัตรอื่นๆ มีอะไรยังไงก็มาสอบถามกันได้
ครับ
นี่ก็อยู่กันที่ร้าน Speed นะครับที่ Central Westgate แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมขอเอาตัวนี้กลับไปเล่นที่บ้านก่อน โห สุดยอด ตัวใหม่ขนลุกเลยเนี่ย ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ ไปไปเดี๋ยวเราเอาตัวนี้กลับไปเล่นที่บ้านกัน นี่ Core Ultra เอ๊ะ หรือจะเอาเป็นตัวนี้ดี เฮ้ย ถูกจริง แม่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องลองของใหม่นะเออเอาพี่นะคุ้นๆนะพี่ สวัสดีครับพี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับไปแกะกล่องให้ดูที่บ้านลองเล่นกันเดี๋ยวตามไปดูเลย
A few moments later.
มาแล้วมาแล้วมาแกะกล่องต่อกันเลยดีกว่า มาจากร้านสปีดที่เวสเกตนะครับตอนนี้ก็มาถึงสตูดิโอแล้ว นี่คือโฉมหน้าของตัวโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ Core Ultra จาก เอ็ม เอส ไอ นะครับ ก่อนอื่นมาดูกันที่ตัวกล่องของแพ็กเกจกันก่อนนะครับกล่องด้านนี้ทีแรกผมเห็นแล้วเฮ้ย นึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ gaming โน้ตบุ๊กใช่ไหมไม่ใช่นะนี่คือโน้ตบุ๊กสายทำงานแต่ก็ยังมีโลโก้จาก เอ็ม เอส ไอ ที่เป็นมังกรระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับนี่เลย Innovative Technology Extreme Performance Luxurious Artistic Innovative Technology อันนี้เป็นเหมือนคำเป็นนิยามของเจ้าเครื่องนี้ Prestige Series นะครับที่ระบุเอาไว้แล้วก็ด้านบน เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันเป็นโน้ตบุ๊กสายมืออาชีพนะครับสายทำงานจริงจังเลยแหละแต่ต้องบอกว่าด้วยความที่เขาใส่ตัว ซี พี ยู อย่างตัวใหม่ที่เป็นตัว Core Ultra เจ็ด มาเนี่ยนอกจากที่จะเอาไปทำงานปกติได้แล้วมันมีงาน เอ ไอ ที่สามารถเสริมเพิ่มเติมมาทำได้อีกและทำได้ดีด้วยรวมถึงการเล่นเกมที่ ซี พี ยู ตัวนี้ใช้การ์ดจอ Intel Arc Graphics เป็น ไอ จี พี ยู มาด้วยดังนั้น ทุกมิติมันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนี่คือโฉมหน้าตัวกล่องด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนด้านข้าง ระบุรุ่นมาไว้ Prestige สิบหก เอ ไอ Evo บี หนึ่ง เอ็ม จี นี่เป็นชื่อรุ่นเต็มๆเขานะครับ ซีรีส์ Prestige ขนาด สิบหก นิ้ว แล้วก็มี เอ ไอ ก็คือชิป Core Ultra ที่เราแจ้งกัน Evo ก็คือในเรื่องของมาตรฐาน Intel Evo ยังมีอยู่ในเรื่องของแบตเตอรี่อึดแน่นอนนะครับ แล้วก็ผู้นำเข้าตัวนี้จะเป็น เอส วี โอ เอ ราคาของเครื่องนี้ครับ จะอยู่ที่ราวๆ ห้าหมื่น กลางๆนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น ราคาเอาไว้ให้ดูกันนะทุกคนเผื่อหลายๆคนอยากได้ก็ไปกดตามกันได้ แล้วก็ เอ็ม เอส ไอ เองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่เอา Core Ultra เข้ามาก่อนใครเพื่อนเลย แล้วพร้อมขายแล้วด้วย เออนี่น่าสนใจมาก แหกกฎแหกเกณฑ์จริงๆนะต้องบอกเลย แกะกล่องมาดูกันดีกว่า อืม ข้างใน อันนี้คือเครื่องที่ขายจริงนะ ผมซื้อมาใช้จริงๆ อยากจะลองจริงๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนี่กล่อง Prestige สิบหก เอ ไอ Evo บี หนึ่ง เอ็ม จี อันนี้คือตัวแพ็กเกจคือสวยมาก แล้วก็ด้านในครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระเป๋าในรูปแบบสะพายข้างนะครับ ไม่ใช่กระเป๋าในรูปแบบเป้นะอ่าตัวนี้ชื่อว่า เอ็ม เอส ไอ Top Load Bag นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเนาะตอนแกะ ตัวนี้ผมคงไม่ได้แกะนะ เผื่อเอาไว้ขายต่อ <laughs> ขอให้มันอยู่ในสภาพแบบซีลแบบนี้ก็แล้วกัน ส่วนตัวโน้ตบุ๊กหน้ากล่อง สวยเว้ย Prestige Series โลโก้แรงเหมือนเดิมนะครับ เอ็ม เอส ไอ นี่ก็จะเป็นตัวสเปคที่ใส่มาให้นะครับ Prestige สิบหก เอ ไอ Evo บี หนึ่ง เอ็ม จี ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช เป็น สิบหก Core ยี่สิบสอง Thread ก็จะ Core กับ Thread ก็จะงงๆหน่อยเพราะว่ารอบนี้มีมาให้ถึง สาม รูปแบบในตัวนะครับ ประกอบไปด้วย P Core หก P Core E Core แปด E Core และ แอล พี E Core อีก สอง แอล พี E Core ครับ คืออะไรบ้าง P Core ก็คือ Performance Core Core ที่ประสิทธิภาพสูง แน่นอนว่าใช้การเล่นเกมอะไรต่างๆก็ใช้ core นี้ E Core ครับก็ใช้พวก Background Application หรือว่าเวลาใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเอามาผนวกรวมกับ P Core นั่นเอง และอีกอันหนึ่งที่เพิ่มมาคือ แอล พี E Core แอล พี คือ Low Power E Core ครับ แอล พี E Core ที่เสริมเข้ามาเนี่ยหรือว่า Low Power Efficiency Core เนี่ยเขาจะช่วยเวลาเราใช้งานบนแบตเตอรี่ แล้วดูหนังอย่างพวก Netflix หรือทำงานเบาๆ ที่ไม่กินทรัพยากรเครื่องเยอะจะมาใช้ตัวนี้ทำให้แบตเตอรี่มีการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ E Core ว่าดีแล้ว เวลาใช้งานเบาๆ แอล พี E Core จะมาช่วยเสริมให้แบตเตอรี่อึดขึ้นไปอีกอันนี้น่าสนใจมาก แต่ต้องดูกันว่าการใช้งานจริง แอล พี E Core เนี่ยจะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ เท่ากับตอนนี้ย้ำกันอีกทีนะ มีชิป สาม รูปแบบด้านในแล้ว P Core E Core และ แอล พี E Core นั่นเอง รวมถึงยังมีชิป เอ ไอ อยู่ด้านในอีกด้วย อ่ะต่อมาครับในฝั่งของการ์ดจอตรงนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าการ์ดจอเขาใช้เป็น Intel Arc Graphics แล้ว ถ้าย้อนกลับไปใน ซี พี ยู ทั้งโน้ตบุ๊กทั้ง พี ซี ถ้าเป็น พี ซี เขาจะใช้เป็น ยู เอช ดี เจ็ดห้าศูนย์ ยู เอช ดี เจ็ดเจ็ดศูนย์ ใช่ไหมครับ แต่สำหรับตัวโน้ตบุ๊กในปัจจุบันเขาจะเป็น Iris เอ็กซ์ อี ใช่ไหมซึ่งประสิทธิภาพก็แรงขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว แต่นี่คือ Intel Arc Graphics หลายคนคุ้นๆกันไหม Arc Graphics ก็คือ เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ เจ็ดห้าศูนย์ อะไรต่างๆที่เป็นการ์ดจอแยกที่ขายกันก่อนหน้านี้ แต่นี่คือ Arc Graphics แล้วฝังมาอยู่ในตัว ซี พี ยู ดังนั้นประสิทธิภาพมันก็ย่อมแรงขึ้นเห็นว่าท้าชนได้กับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ เลยนะ แต่จะแรงแค่ไหน เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ ส่วนในฝั่งของ แรม น่าสนใจมากเพราะว่าตัวนี้ราคา ห้าหมื่นห้าพัน แต่ได้ แรม มาถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ด้วย มี Windows สิบเอ็ด หกสิบสี่ บิตที่เป็นตัว Home มาให้ และมี Microsoft Office สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้ นั่นก็คือเราใช้ Office ได้ยาวๆ ยันลูกบวชไม่มีวันหมดอายุ ไม่ใช่ตัวที่เป็น สามหกห้า นะ เป็นตัว สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ใช้ยาวๆได้เลยเนาะ อีกจุดหนึ่งก็คือมีเรื่องของประกัน สอง ปีนะครับ ตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ คือหลาย ๆ เจ้า ถ้าเป็นซีรีส์ทำงานแบบ professional แบบนี้เขาจะให้ประกันอย่างต่ำก็เป็น on-site แล้วกัน สอง ปี หรือบางเจ้าให้ on-site สาม ปีมาเลย แต่ เอ็ม เอส ไอ ยังเป็นประกัน หนึ่ง ปีแรกเป็นประกันทั่วโลกหรือ global warranty นะครับ อีก หนึ่ง ปีให้หลังก็จะเป็นตัวประกันในประเทศไทยนั่นเอง อันนี้น่าเสียดาย อย่างน้อยนะน่าจะใส่มาให้สัก สาม ปี แต่นี่มีมาให้แค่ สอง ปี อันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะครับ ถ้าให้มา สาม ปีนี่มันจะช่วยดึงดูดกระตุ้นได้ดีเลยล่ะอ่ะเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าด้านในเป็นอย่างไร ตัวกล่องทำมาได้ดีนะครับ สกรีนสีออกมา ต้องบอกว่าสีเท่ดี จะเทาก็ไม่เทา จะดำก็ไม่ดำ แต่สวยบอกเลย พัมพามแกะออกมาด้านในนะครับ เจอกับกล่องข้างในเป็นตัวลังกระดาษน่าทำเป็นสีเทาแบบด้านนอกมาสักหน่อยจะดูพรีเมียมกว่านี้นะหุยแต่โน้ตบุ๊กเบามาก อ๋อ รู้แล้ว สีมันมาจากอะไร สีกล่องมันมาจากสีโน้ตบุ๊กนี่เอง ตัวสีที่เขาให้มาตัวนี้จะชื่อว่า Stellar Gray นะครับ Stellar Gray สวย ข้างในก็จะมีเป็น Quick Guide มาแบบนี้หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มีนี่อะแดปเตอร์ชาร์จไฟมา สายเสียบชาร์จมา ข้างในหมดแล้ว มีเท่านี้เลย กล่องนี่เสียดายนิดนึงนะ ถ้าทำสีมาสักหน่อย จะเฟี้ยวมาก แต่นี่ไม่มี มีตรงนี้มานิดนึง เขียนว่า productivity start here เป็นกิมมิกมาด้านในตรงนี้นะครับ เริ่มจากตัวอะแดปเตอร์กันสักหน่อยแล้วกันสำหรับอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์หนึ่งร้อย วัตต์นะครับอะแดปเตอร์หนึ่งร้อย วัตต์จาก เอ็ม เอส ไอ ซึ่งดูแล้วก็พกพาค่อนข้างที่จะง่ายน้ำหนักเบาอยู่ แต่น่าเสียดายนิดนึงมันเป็นอะแดปเตอร์ที่จะต้องใช้สาย เอ ซี พ่วงเข้ามาด้วย แบบนี้ เพราะว่ามันต้องผ่านมาตรฐานมอกไง หัวมันก็เลยจะเป็นหัวกลมแบบมีกราวแบบนี้นะครับ นี่มาตรฐานของประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้ หัวกลมแบบสามขาแล้วก็เนี่ยตรงนี้เป็นกราวนี่มันเลยทำให้จากที่เหมือนจะพกพาแบบเล็กๆง่ายๆ กลายเป็นพอมีสายปุ๊บนั่นแหละฮะมันก็จะหนักขึ้น แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับ ตรงที่ว่ามันสามารถที่จะขยายความยาวของสายเพิ่มเข้าไปได้อีกยกตัวอย่างสมมติถ้าผมแกะตัวสายตัวนี้เอามาให้ยาวสุดเลยนะ มันจะยาวได้แค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันโอ้สายที่เขาให้มาคือหนาผ่านมอกแน่นอนมีโลโก้มอกตรงนี้นะครับ ของประเทศไทยไม่ต้องห่วงนะ ซื้อไปไม่ช็อต ซื้อไปผ่านมาตรฐานแน่นอนโอ้ข้อดีเลยคือยาว ยาวจริงนะครับ อันนี้คือ ยาวมาก เดี๋ยวลองเทียบความยาวกับส่วนสูงผมแล้วกัน ถ้าเทียบเป็นส่วนสูงเนี่ย ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอะไรประมาณนี้รวมกัน ก็น่าจะเกือบเกือบสองเมตรครึ่งนะ <laughs> ยาวจริง <laughs> นี่ยอมรับนะครับว่ายาวจริงๆ ถามว่าดีไหมดีครับ เวลาเราไปโรงแรมหรือไปที่พักต่างๆ ที่หัวต่อมันอยู่ไกลช่วยได้ แต่อย่างที่บอกข้อเสียคือน้ำหนักเพิ่มมานิดนึง แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวนะ ถามผมว่าชอบไหมก็โอเค มี point มี point นะครับ ยาวดี ส่วนหัวต่อครับเป็น Type C แน่นอนครับ รองรับ พี ดี Charge ด้วย นี่หัวต่อของเขาแบบนี้ นี่คือตัวอะแดปเตอร์ ส่วนตัวโน้ตบุ๊กล่ะ Core Ultra เจ็ด ของเรา Prestige สิบหก เอ ไอ เฮ้ย เบา เบาเลย เบาจริงนะเออน้ำหนักของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม หุย แล้ววัสดุดีเป็นโลหะทั้งตัวเลย โลโก้ด้านหลัง เอ็ม เอส ไอ แบบใหม่ไม่ใช่ลายมังกรแล้ว อันนี้ดี perfect สวย สี Stellar Gray หรูอะ ส่วนด้านหลังเอง พรีเมียมมาก นี่ครับ โอ้โห เฮ้ย ข้างในนี้ตรงนี้มีพัดลมนะครับ เป็นพัดลมหนึ่งตัวนะ มีพัดลมหนึ่งตัว อีกด้านไม่มีนะครับ เจาะเอาไว้ แต่ผมเชื่อว่าเอาไว้ใช้ในโมเดลที่มีการ์ดจอแยกนะครับ นี่ตัวนี้ พัดลมหนึ่งตัวแล้วก็มี heat pipe นะครับ เจาะ รูเอาไว้ดีครับ ใหญ่ดีชอบใจมากเลย แต่ถ้าใส่พัดลมมาให้สองตัวนะช่วยกันระบายความร้อนก็จะยิ่งสุดเข้าไปอีก แต่แค่นี้ผมว่าเพียงพอแล้วแหละสำหรับตัว ซี พี ยู ที่มี Arc Graphics ในตัว วัสดุถือว่าดีน้ำหนักถือว่าเบา แล้วก็บางดีด้วย โคตรบาง เบาจริง แค่นี้ ถือให้ดู เฮ้ยเบาจริงนะ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ตามสเปคที่เคลม เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูอีกทีว่า ตามตาชั่งของผมนั้นหนักเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าประมาณนั้นแหละ หนึ่งจุดห้า จริงๆ เพราะมันเบามาก แบบนี้เลย ด้านหลังเอง อัปเกรดได้ไหม ให้ดูรูน็อต ทำมาดีครับ รูน็อตที่เขาให้มาเป็นแบบ Phillips Head Screw อันนี้ดีไม่กัก เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กหลาย ๆ ตัว ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก professional แบบนี้ ให้เป็นหัวแบบหกแฉกมาอัปเกรดแบบเหมือนไม่อยากจะให้อัปเกรดอะตัวนี้คือตั้งใจมาบอกว่าอัปเกรดได้ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ตรงกลางตรงนี้ ทะลวงได้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่หมดประกัน แต่อย่างไรก็ตามสเปคที่ให้มาก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะครับ นอกจากตัว ซี พี ยู ที่เขาให้มาเป็นตัว Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช แล้วเนี่ย แรมที่ให้มาก็เยอะนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์เข้าไปแล้ว ตัว เอส เอส ดี ที่เขาให้มาก็หนึ่ง เทราไบต์เข้าไปแล้ว ถือว่าแทบจะไม่ต้องอัปเกรดอะไรแล้วแหละ perfect แล้วนะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อ อุ้ย แจ๋วว่ะ ด้านขวา เอส ดี card reader มาแล้ว นี่ ตัวนี้ เอส ดี card reader ไซส์ใหญ่ สายตัดต่อชอบแน่นอน สายทำภาพชอบแน่นอน เพราะว่าให้มาแบบนี้นะครับ มือโปรนักถ่ายรูป content creator อย่างผมชอบเลย มีหัวที่เป็น combo jack มา Audio Combo นะมี ไฟแสดงสถานะตรงนี้มา สอง จุดก็คือ power กับแบตเตอรี่ มีตรงนี้นะครับเป็นแลนอ่ามีแลนมาให้ด้วย ดีดี ส่วนด้านหลังเอง ว้าว นี่เป็นช่องลมระบายความร้อนนะครับ ฝั่งด้านนี้เจาะเอาไว้โดยที่ไม่มีพัดลมเนาะเข้าใจได้เพราะว่าเอาไปใส่ในโมเดลการ์ดจอแยกได้ ส่วนด้านขวาตรงนี้เป็นช่องระบายความร้อนสำหรับตัว ซี พี ยู ตรงกลาง Thunderbolt จุกจุกสองช่อง Thunderbolt สี่ นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ Thunderbolt ห้า นะ Thunderbolt สี่ มา สอง ช่อง ยู เอส บี ครับ นี่ Super Speed แบบนี้ หนึ่ง ช่อง ด้านหลังมีแล้ว สาม ช่องด้วยกัน สุดยอดและเอาพอร์ตไว้ด้านหลังด้วย คือดี ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็น K-Lock นะครับ รวมๆ พอร์ตอาจจะดูไม่ได้เยอะมาก รวมกันก็จะมี ยู เอส บี หนึ่ง Thunderbolt สอง แต่ Thunderbolt สอง ตัวนี้คือแจ๋ว เพราะว่าเราสามารถต่อ dock เพิ่มเติมได้ แต่ติดนิดนึง พอร์ตเนี่ยเหมือนจะดูน้อยนะครับ ใช่ก็น้อยจริง <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราเสียบตัวสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ แล้วทำงานไปด้วย โชะ เท่ากับอะไรครับ ตึงหายไปหนึ่งพอร์ตใช่ไหม จะเหลือแค่การใช้งานได้แค่สองพอร์ต แต่อย่าลืมนะครับ ที่เขาให้มานั้นเป็น Thunderbolt ทั้งคู่ ดังนั้น ตัวนี้ต่อ hub ได้ และผมเชื่อว่าความตั้งใจของ เอ็ม เอส ไอ รวมถึง Intel ที่ใช้ Core Ultra เจ็ด เขาตั้งใจมาให้ใช้โน้ตบุ๊กบนแบตเตอรี่ได้ตลอดทั้งวัน ทำงานได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับ ไม่งั้นเขาไม่ใส่ตัว แอล พี อี Core มาแน่นอน อันนี้เดี๋ยวต้องมาลองดูกันจริงๆอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคาดหวังได้หรือเปล่านะครับอ๋อลืมพูดไปมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ด้วยด้านหลังหนึ่งพอร์ตนะครับ ตัว Hinge ต่างๆ ไม่ได้อยู่ชิดขอบนะครับ นี่อยู่ด้านนี้ ลองเปิดหน้าจอดูกันว่าจะสุดไหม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 จึงสุดแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเอาไป present งานต่างๆได้ โอเคเลย มาเรามาดูด้านในกันต่อนะครับ เปิดเครื่องอ่าแน่นอนไม่ติดต้องใช้เสียบตัวนี้กระตุ้น ถ้าเป็นเครื่องใหม่จริงๆเนี่ย มันก็ต้องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อกระตุ้นแบตเตอรี่ให้เปิดใช้งานนิดนึง เปิดมาเรียบร้อย ตอนนี้นะครับ หน้าจอของเขามีสอง config ก็คือ ไอ พี เอส และ โอ แอล อี ดี ตัวที่ผมซื้อมาตัวนี้ก็จะเป็น ไอ พี เอส นะครับ จอเป็น ทู เค สิบหกต่อสิบ แบบนี้เลย ตัวเว็บแคมนะครับ เป็นม่านชัตเตอร์ที่สามารถกดปิดได้ แล้วก็กดเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี มีไมโครโฟนคู่ให้ด้วย หน้าจอมาในขนาด สิบหก นิ้ว ใหญ่ๆ เบิ่มๆ แบบนี้ ซึ่งเครื่องใหม่จริงๆ เข้ามาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้เรา set up Windows Windows แล้วก็เข้าสู่การใช้งานได้ แต่วันนี้เราจะยังไม่ได้เข้าสู่การใช้งานให้ดูกันนะ เรามา unbox ให้ดูกันก่อน ตัวหน้าจอเอง ขอบหน้าจอมาในรูปแบบบางนะครับ เป็นหน้าจอที่สัมผัสไม่ได้นะครับ อันนี้แอบเสียดายนิดนึง อันนี้ก็ถ้าใครซื้อไปแบบนี้ก็ต้อง set up เข้าใช้งานกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่สาธิตวิธีการใช้งานสำหรับการ set up ตัว Windows แบบนี้ให้ดูกันด้วย ถัดมานะครับ ด้านล่างเองก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนั้น ผมมองว่ากดแล้วโอเคนะ แน่นหนาไม่ยวบยาบ feeling คล้ายๆกับคีย์บอร์ด gaming ของ เอ็ม เอส ไอ ถามว่ามันดียังไงคีย์บอร์ด gaming ตัวคีย์บอร์ด feel แบบ gaming เนี่ยมันก็จะมีปุ่มที่กดค่อนข้างมันระยะการกดที่ดีนะครับ กดแล้วก็จะมันมือฟินแบบนี้เลย แล้วก็ของเขาจะมีไฟที่เป็นไฟแสดงสถานะมาด้วย สีขาว หนึ่ง สีนะครับ ได้กี่เลเวลลองดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เลเวล สีขาวสีเดียว ไม่ใช่ อาร์ จี บี นะ ผมว่าไม่จำเป็นอยู่แล้ว บางคนจะปิดด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็มีปุ่มคีย์ลัดต่างๆ ที่ใส่ให้มาค่อนข้างเยอะ อันนี้จะเป็น mute เสียงเพิ่มลดเสียง ปิด touchpad ปิดไมค์บลูทูธเรียกใช้ซอฟต์แวร์ เอ็ม เอส ไอ Center ด้านนี้เป็นตัวไฟนะฮะคีย์บอร์ดเนาะความสว่างหน้าจอนะครับ นี่เป็น display แล้วก็มีปุ่มตัวเลขมาให้ด้วย ซึ่งปุ่มตัวเลขเองนั้นไซส์ก็จะมีความแคบกว่านิดนึงนะครับ แต่ผมเชื่อว่ากดสนุกกดมันแน่นอนมีมาให้ด้วยแจ๋วมาก แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาแบบนี้ โดยรวมคีย์บอร์ดถือว่ากดมัน ปุ่ม power ตรงนี้น่าสนใจด้วย เพราะว่าให้ปุ่ม power มาในรูปแบบที่เป็น fingerprint scanner เวลาใช้งานไม่ต้องห่วงเรื่อง security สแกนตรงนี้ได้ปุ๊บ ใช้งานได้เลยในทันที ไม่ใช่บางตัวเนี่ยจะมีตัว fingerprint scan แยกออกมา ซึ่งใช้งานลำบากแล้วก็มีแบบเพิ่มมามันไม่สวยเนาะฝังมาเลยดีที่สุดนะครับ ไม่ได้มีการเจาะโรงเจาะรูระบายความร้อนอะไรมานะฮะ Touchpad มาใน Touchpad แบบผืนใหญ่มากๆ ใหญ่จริง อะไรจริง เป็นแบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มใช้ Gesture Control ได้เหมือนเดิม แล้วเอ็นมาทางซ้ายด้วย แบบนี้ใหญ่โตโออามาก ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ Intel Evo นะครับ แล้วก็มีตัว Intel Arc มาแบบนี้ มีเครื่องหมาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ด้วย นี่คือในฝั่งของโน้ตบุ๊กตัว Prestige สิบหก เอ ไอ ในวันนี้ที่มา Unbox ให้ดูนะครับ ภาพรวม body ถือว่าโหดีมาก เดี๋ยวยังไงเรามีตัววิดีโอทดสอบให้ดูกันอีกทีนึงถึงประสิทธิภาพทั้งการ์ดจอทั้ง ซี พี ยู เนาะ เดี๋ยวรอติดตามได้ในคลิปหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้ขอตัวไป set up ลองใช้เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ดูก่อน แต่ผมเชื่อว่าน่าจะฟินแน่นอนชิปใหม่ Intel Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช ใส่อยู่ในตัวนี้มีทั้ง P Core E Core แอล พี E Core และชิป เอ ไอ อยู่ด้านใน ตัวนี้ราคาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ใครสนใจก็ไปจัดตามกันได้ ขอบคุณร้านสปีดด้วยที่จัดหามาให้นะครับ เครื่องเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้เองประมาณ สองสาม วัน นี่เป็น unbox แรกให้ดูกันในวันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ